ฮัลโหล สวัสดีครับ เซฮัลโหลเพื่อนบ้าน ไลฟ์สดอีกแล้ว เพจใหญ่บาดนี้ ไลฟ์เพจใหญ่บาดนี้
แต่เด็กยิ้วเนาะ ก็เบิ่งสิหน่อย
เซฮัลโหลเพื่อนบ้าน
มื่นเหรอ
ลวกผักขา
หิวนั่น
ลวกผักขาครับผม ลวกผักขากับอัน ลวกอย่างนี้ ลวกบักเขือป่ะนี่ ลวกบักเขือป่ะ นึ่งบักเขือป่ะ โอ้ นึ่งบักเขือ บักแข้งกับนึ่งป่ะนี่ หรือว่านึ่ง
นึ่งบ่เลย นึ่ง
โอ้ ของสุกดิบ ไม่ได้กินดิบนะ กินสุกอยู่นะ อันนี้เซฮัลโหลเพื่อนบ้าน เซฮัลโหลเพื่อนบ้านแบบมะเขือพวง ไอแพดใช่ปะ ไพ่น่ะนะ
แม่นิ่ม
โอ้ แต่ยากเนาะ หน้าตากันนะ ผมไม่แห้งเลย สิไปเห็นผมท่องอยู่
เรียนบ่เถอะ
มาพี่น้องมากินข้าว อันนี้ปลาบ่นี่
แม่น
ปลาอีหยังเนี่ย
ปลาสวาย
ปลาสวายบ่ กินได้บ่ว่าผิด ผิดด้วยนี่
ลุยเด
โอ้ มาแข้ง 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 พี่น้องมาแข้ง มะเขือพวง ภาษากลางมะเขือพวง มะเขือพวง บ้านเอิ้นบักแข้งเด้อ ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัด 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 ป่นครับ ป่น นี่ป่น ป่นนี่ เห็นป่นบ่ อันนี้ป่นนะ ป่นนะจ๊ะ ลวกผักขา เอ้ย ลวกข่า หนึ่งข่า หนึ่งข่า ข้าวเหนียวร้อนๆ บัดนี้พี่น้องมา เปิดเบิร์ธเดย์เจ้าพ่อโตเกียวอีหยังครับผม ข้าวเหนียวบ่นี่ ข้าวเหนียว คุณอยู่เคยกินอยู่ คือยังคุณพ่อเคยให้พาทานนี่แหละตะกี้เนี่ย อันนี้ป่นปลาทู ป่นปลาทู ป่นปลาทู ใครใครก็รู้ว่าปลาทูมันอยู่ในเข่ง บ่ทันจั่งใดเนาะ ตั้ง 20-20 ปี อันนี้ป่นใส่ปลาแดกวะนี่ ป่นใส่ปลาแดกวะนี่ พ่อแพ้ปลาร้าไงต้องถามก่อน
แผลมันหน่อยบอก
แพ้หน่อย ปน บ่เห็นอหย่างจักอย่างเลยมันจานไงมันเลยบ่เห็นทางพี่น้องกินรส ค่อยมักนี่บักแข้งนี่ถือใจถือใจร้ายสาวเมืองหอมแดง มาพี่น้องขอยจะพาตีเขาโก วันนี้พาตีเข้าโก จำปนก่อน
เอาซองบีให้แน่
หนึ่งคา หนึ่งคา คนมีคาเว้ย
ค่าเกลือนี่เขาสิเรียนให้ดี
อืม
บ่เลยเนาะ
อืม
เกลืออีหยังเธอ แถมหมด
อืม
บ่มีแถม
บักแข้ง
สองรหัส
หนึ่งบักแข้ง อืมอืม อืม อืม หนึ่งเอาพี่น้องมันยังมีประโยชน์ ก็มันสุก
บางวันล่ะ
อืม เอาถวาย กินน้ำปน จำปน จำปน
จำคนไปถือแก้วจำแม่งาม
ขา
เดินทางมาอยู่
นึ่งขา หนึ่งขาอยู่หลังบ้าน เก็บมาหมู่บ้านนี่ เจ็บลิ้นพี่น้องยำลิ้นเดี๋ยวฟังว่านเนี่ย เจ็บครับ ดีแจมเด้อพ่อน้องตัวเกียวท่าน อายุ20 ขวบแล้ว เดือนหน้าครับ เดือนหน้าผมเต็ม20 ปี วันที่12มิถุนา วันที่12มิถุนาผมเต็มอายุ20 ปีครับ20 ปีนี้ค่ะ โอ้ย ไฟไหม้หัว
เกี่ยลงหัวบ่
เอาข้าวมันแต่ยังหลัดไม่ผมสีทอง ว่ามันบักอันนั้นไหม บักเอียงก่อน ดาราไหมบักเอียงก่อน แกง
เลี้ยวแท้
<laughs> จำป่น
ราคาพนักงานเลย
โอนนะคะ
มีน้ำกิน
นี่คือของแม่
มีน้ำกินละ
ป่น
ลวก กินก้นก็เป็นบ่
ลวกคาก็เป็นยังไงก็ลวกบกเกลือ
เออ
มาแข้ง
ลวกแข็ง
มาแล้ว
กินจี ขอผัก
มีทอดแล้วบ่
กินแล้ว เบอร์นี่ตอบได้เพิ่นหรอบ่
ตอบแล้วบ่ล่ะแม่
บ่แล้วเบอร์แม่นบ่เออเพิ่นโทรมาหาแม่เพิ่นว่าบ่ดีใจนะโอนเงินก็โอนเขาแล้วบ่มีใครอ่านไลน์ว่าซั่น โอ้ยเขานอนห้องตื่นว่ะ
2 3
เขานอนเด้อเขาตื่นสวย
หอมพี่น้องหอมคาหอมคา
ไปเด้อแม่บ้าน
แม่กินแล้วบ่
เพิ่นกินข้าวต้มไปแล้วแม่
เพิ่นข้าวต้มเพิ่นอาบน้ำเพิ่นมากินอีกนิดนึง
บ่
เพิ่นกินข้าวสองเทื่อ ตื่นมากินจัวก่อนสวยมากกินแน่เดียว
กินตัวเนาะ มันกินยังไงผู้นี้ของมาตากินอยู่
ยกต้มไข่ของพ่ออยู่
มื้อนี้รอบส่งแป้งบ่
ส่งบ่ส่วน
ส่งคู่มือแม่ส่งคู่มือ
อ๋อหมอนใหญ่ว่าใส่อีก
หมองนั่ง เบาะนั่งฮะ
บ่ว่าหมอนใหญ่
เชิญมากินข้าว
ว่าเอามาให้หมอหิว
กินข้าวไหม
เฮ็ดไปแล้ว มื้อแรกที่มีเวลาไปขาหมด
อย่างนั้น เขาจะอาบน้ำส่งของจ้า
มาได้อพี่น้องกินข้าว
ผักอะไรเนี่ย
ขายน้ำข่อยพี่น้อง
แม่งเขาบ่
แอดมินอันนี้แอดมินด้วยเนี่ย ตอบแป้งขายแป้ง
เอ็มมี่ไง
อย่างนั้น ขออนุญาตใช้มือจุ่มนะฮะ
เอา
คา
คาบ่
แม่จ้องไปให้หยังคือว่าให้เขาเจ้า
ยังแม่
ว่าสิเอาให้พวกที่ส่งของแม่เขาเสื้อ ถามสั่งเปลี่ยนตรงไหน บ่ส่ง
แม่อันนี้ไปกินแน่อินทผลัมไปกินได้แม่ เสียบอยู่ดิ ไม่ไม่สุด
ส่งให้เพิ่นเนี้ยมันสิเข้าเป็นโควิดก่อนเด้
ๆบ่เท่าไง
แฟนคลับส่งของกินมาให้กินหมาส่งเนี่ยให้เขาเจ้า สิเป็นเศร้าเป็นก่อนเด้โควิด มันสิเศร้ามาแบบแม่เอ้ย
มันเป็นแบบ
ไม่แย่แก้วใจ
จ้า เห็นมันเรียกว่า
Come to eat
สิเสีย
อาหารฝรั่ง
ต้องเปิดก่อนเลย
กินข้าวมีประโยชน์ไหมน้องกินข้าวมีประโยชน์นะ
เฮ็ดก็เรียกกันด้วย
ฉันไม่ได้เผ็ดเด้ฉันแสบลิ้นซื่อๆฉันการลิ้นระวัง
ยาเผ็ดเด้อ
โอ้ยฉันกินฉันนั่งกินแต่บะฮวงพุ่น
รัด แม่แป้วบุญทั้งโขงหลงทั้งบึงกาฬเขาเจ้าแกงใส่ลูกข่างหมูเด้
อืม
แกงข่าอ่อนนี่ แกงใส่ข้าวเบียร์ใส่ลูกข่างหมู
สิได้กินทางเขาเจ้าอยู่ ทางเขาก็เป็นปนเป็นหยังจังซี่เนาะ
อันไหน
อาหารประจำปะประจำมาอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าไปทั้งคุณ
พี่น้องกินข้าวแรงไป
โง่เขาเจ้าเขาเรียก
นะครับ <laughs>
ไปกินโลดแกงเงินดูคางหมูใส่
พี่น้องกินข้าวเช้าไป
เขาเรียกไปท่าน
ได้ยังกินข้าวเช้าคอมเมนต์มาเนี่ยได้อะไรกินข้าวเช้าคอมเมนต์มาหน่อยเร็วพี่น้อง
มันบ่ายโมงแล้วไม่บ่ายจะมาเสาหยัง
อืม
แถวห้องนี้
เขาเที่ยงเร็วนี่ซึ่งเขาเฮ็ดเวียกเขาเที่ยงเขาเหรอ
กูก็เจ้าตื่นแล้วเสาเขาเที่ยงแล้ว
อืม ถ่ายมุมเดิมมุมหน้าบ้าน แพ้ผากนาง
อันโทมัสมันบักผิวเอาไปเล่นเบิดแล้วบ่ผ่านมัน โทมัสมันคือบ่มัดไว้แน่หวานจังบ่ปลิวซะ
อะไรแม่
แนวมัดมันนะมันผิวเอาไปเล่นเบิดแล้วบ่
โอ้เอาเมียนไว้ได้นี่ อย่ามันกัดก็เอาเมียนไว้
หนึ่งบะเขือพี่น้อง หนึ่งบะเขือเนี่ยมะเขือเปราะ อืม อันนี้หนึ่งปลาสบาย ต้มทั้งหนึ่งคนหนึ่ง
หนึ่ง
เกลือเต็กนะ
อืม
ผู้ใดซื้อจักอะไรอะไรจังแถมเสีย
หาตลับแม่
โอ้ แถมเสียตัวนึง
ไปเห็นอยู่ในห้องอันนั้นไหม
ซองตลับแถมพับ
เออถ้าเสียเสียสิ
ซองตลับแถมพับบัดนี้
เออ
สดป่นค่ะ
น้ำเกลือก่อน
หาตลับแถมเสียเออแถมไป
สดป่นเด้อ ป่น
แถมแล้วเหลือกันครับ
อืมแถมไป
คืนกำไรให้ลูกค่ะ
ขึ้นกำไรให้เนี่ยพี่ที่คือเก็บหลายเถอะ จ้ะเก็บมองมองแม่พันไปซื้ออันนัดซื้อเล็กเล่านั่นดิ 20 กว่าปีละ
แต่สดเด้อ แต่ แต่สดเด้อ
ครับ
เราบ่เคยขึ้นกำไรให้จักเทื่อเด้อปีใหม่นั่น
โอ้โหบ่
ไปสดเด้อเนี่ย
เอาเขาให้เสือให้หยังได้ล่ะ
บ่อะไรสดบ่ บ่ได้ออกชื่อหรอก
พวกร้านนั้นเขาให้เสือให้หยังได้ล่ะปีใหม่
ให้อยู่เสียยืดเสียยืดกับคนแถมมามาได้แถมกูแถม
บ่
แล้วแต่เด้อเลยสด
บ่แม่นว่าสิจับร้าน
กินแล้วก็พักแหนมนั่นเสียรสชาติของเบิดเลยแหนมเจ้าสู
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจุดเทือ
ร้านเสียมเจริญนั่นเราจัดทุกปีเด้อเนาะ
<laughs> บักเขือ
อืม
อันสิจับเขาจับสลากได้เสือได้หยังนะ
อืม
แต่นั่นอันนี้
เมื่ออันเล่าให้จับที่แม่
เราขึ้นกำไรอยู่เด้
มึงคืออะไรกินบักอย่างฮึ เงี้ยวๆน่ะบักอย่างฮึ เกินอย่างฮึเงี้ยวๆน่ะมันขึ้นน่ะ
บวบ
ฮะ
บวบ
บ่แม่นสมๆแหมดองๆแหมเออบัก
ความ
บักกะโอ้ยบักกามาจะลืมบักกา
ขาม
โอ้ยดองดองแนวสั่นมะขามดองบ่
บักขามเบิดทุ่งหนึง กินบักขามเบิดผู้เดียวทุ่งหนึง
บักขามอันเสียที่ม่วนบ่
บักขามต้มแช่อิ่มบักขามเชื่อมอิหยังอะเหรอ
นี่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 
มะขามแช่อิ่ม
แม่มากินแม่
บ่มัก กินเบาหวาน
บักขามแช่อิ่ม จากเยอรมันจ้า ดอยแลนด์ ฮัลโหลฮัลโหลดอยแลนด์
เมื่อตอนเดียวได้กินกับเหนียวมัน สาวใส่สาวใส่
สองอย่าง
อย่าว่าพื้นคนไหนสดอยู่นะ <laughs> ความเห็น
เอาเตยไปใส่ให้เห็นเตย
ครับแบบ
กลับบ้านสองมือแล้ว
บ่
อืม
ไอ้โนดบอสจูบอ
ฮอดกับหูเรียวกลับบ้าน
นี่ครับ
เอา
เนี่ยล่ะ
บอสอยู่บอ
ไปหาพ่อใหญ่สาธิตหรือไปหาแม่
บอลอยู่ห้อง
ใบอะไร
หาพอ
หาพ่อ
อืม
ใบซื้อของว่าน
เออแม่บอกอยู่ไปไล่สดน้ำพอไปสัมผัสพ่อว่า
รีบจัก
สิไล่คักแต่บ่ทันได้รหัสพินน้ำหมู่แล้วเนาะ
ตักอันนั้นเนี่ย บ่หา
เธออย่าง
ขอค่ะ
น่าสิเอามาลงคือกันอีกที
อันนี้คือภาษากลางคือมักหมากแข้งนะเนี่ย
โอ้ยภาษาเรามา
มะเขือเปราะ
โอ้ย
โอ้
กลางมาเลย
ตัวไปเนาะ
ไม่ กลางอุดรแหม่เอ้ยหมากแข้ง
ลิ้นชักใส่โนด
อุดรเนี่ยเอ้ยหมากแข้งนี่
อยู่หันล่ะเครื่องบอลรถถิ่มไว้หันดิ
บ่ถือเข้าไปข้างในนั่นบ่
กลางอุดร
ไม่รีบซักไม่หันหาดีดี
เถียเป็นนะมึง
ก็ไหมเธอ
ภาคกลางเรียกมะเขือเปราะ
แล้วถือเข้าไปข้างในน้ำ
ภาคกลางเรียกมะเขือเปราะ กินน้ำพริกกะปิแซ่บ ขันกินแบบดิบๆนะ
ชื่อเราบ่ต้อง
ยำแซ่บ
เขาจ้องไว้เขาจ้องไว้ต่ำอยู่
ตามกินได้ไม่เลี้ยงนะ
ต่ำพี่กับปีถอดไข่ถอดปลาทู
ใช่ผักชะอม
เออพี่
ถ้าอมบ่มี
แวะซื้อชะอมแน่
เออได้
เวลา
ชะอม
ผักชะอมผักอย่าง
ยังอม
ผักคาบอก
แล้วก็ขา
ลืมภาษาอีสานแหมลืมไปอยู่เมืองนอกโดนเว้ย
ไปอยู่เมืองนอกเป็นจำนวนนานบ่
สมัครเจอสมัคร เดี๋ยวมึงต้องไปจำนวนนะ
แต่ว่าหนึ่งข้าวกับหมูแซ่บพี่น้องมากินหนึ่งข้าวกับหมูแซ่บ มีกะทิก็อร่อยนะมีกะทิก็ชอบ
หิวอีกเนาะ
เพิ่นก็บอกหิวเมื่อไหร่ไปเจียวเอามาส่งบ้านนี่
บ่ต้องมาถามหาใบอันนั้น ต้องใบอันบ่ที่คุณเจ้าว่าซั่นอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะ
อันนี้คืออันขานี่
ใช้กันแดดเอามาท่านี่ไง
อันเดียว
ไม่ใส่หรอก ทำไมหมดล่ะ
เธออยู่ในหันสองหลอดแล้ว ฉันแกะไหมน่ะ
ผู้ใดอยากได้อัน
มือบ้านนี่เอาให้แล้วเมีย
เอาหายอีหยังเธอเอาในกระเป๋าเธอไปท่า
แล้วคือบอกขึ้นขนาดคืออะไรคือเกา
อ้าวเขียน
มือบ้านนี่เธอเป็นคนเอาไปใส่คนสุดท้ายดิ
ก็แม่นแม่นไป
คือไปถามหาแบบนี้
แต่มันบ่เห็นนี่
เต้
แต่เธอเอาขึ้นไป แล้วก็แกอีกแล้วว่าหัน
กระเป๋าฉันครับหักไม่มาฉันอยู่
อีหยังก็พูดนึงว่าโทรมาถามอีหยังก่อนนะที่มีหยังอีกขายอีหยังอีกอย่างหนึ่งฮะอันใหม่บอก
วาดจันทร์
ขี้กันแดดบ่
เออ อีหยังก็ซื้อมัน
วาดจันทร์
อืม
แม่นบ่ล่ะ ลืมแม่นเขา
คือจังมาซื้อวางสั่นนะ
กินตามเลย
เขาโทรมาถาม
ใครหิวก็หาแนวมากินเด้อ
มันมีอย่างนั้นแหละมีแค่นี้เด้โอโซซู
เออเนี่ยล่ะเขาโทรมาถามอีหยังก็สู้สู้
ครีมตัวตัว ครีมผิวขาว
ต้องมีอยู่แต่ว่าไอ้แพ้บ่ได้ขายเป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์ซื่อ
ต้องมันขาย
บริต้มเด้อพี่น้องอันนี้ลวกเด้ออันนี้ลวกเอาขันต้มมันจิเละ คือโจกเลยล่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
เมื่อวานนี่เมื่อคืนเมื่อวานนี่คืออยากก็เลยไปตลาดข้ามเตยก็เลยไปซื้อปลาทูมา เมื่อวานนี่กินอย่างเงี้ย
ข้อหมูย่างเจ้า
บอยยังมาเละยังมาเศร้าไหมที่ได้สดไหม
ซุปบะเขีย
ซุปบักเขียมื้อเช้านี่เมื่อวานนี่ ซุปบักเขือ เงี้ยนมะเขือเนาะเอา เงี้ยนมะเขือมื้อเช้าเมื่อวาน
เขาว่าแซ่บอยู่แต่ว่าจะกินแหนมเด้อบ่ต้อง
เอาเงี้ยนเลยบ่
จอม
เอามากินกับน้ำชาแหม เนี่ยมันสมแห้งแล้ว
สมให้เขาพัดเนี่ย
ฉันมาอยู่ที่แบบเนี่ยมันนม
เขาผัดแหนมที่สมเอาหยังใส่
แหนมแม่
โอ้ยเขาผัดใส่อันที่เชียงเขาสิใส่แหนม
เอาข้าวผัดแหนมมันมีอยู่แต่ว่าอันแหนมมันสมมันก็เลยกินบ่ได้กินได้แต่ข้าว ข้าวน่ะแซ่บอยู่แต่จะกินแหนมนำ
หนึ่งค่าอีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
วันนี้เด็ดมานี่หนึ่งค่า
ซื่อๆอยู่ ค่อยมาสม
เอาล่ะ
มันว่ามันสม
อิ่มแล้วพอแล้วบ้านเนี่ย นู่นคำซอสกินน้ำอะไรนั้น
เห็นอยู่บ่
ผู้ใดเห็นงานแหละพี่น้องโรงงานเปิดหรือยังกรุงเทพโรงงานเปิดหรือยังพี่น้อง
ไม่อยู่คือบ่มาว่ามัน
ถ่ายคลิป ปนเนี่ยส่วนปน ปนปลาทู แบบนัวเนาะ
ทานบ่
ไม่บ้านเขาบอกมา
ปฏิเฮ็ดปลาลาดพริกอยู่
เดี๋ยวกันเออทุกอย่างอยู่ คือปลานิ่มครับ
แม่มาถอดกรอบ
พรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้ดู
เอ้ยคอยกินนะ ขายกินบ่
บัว บัวก็เยอะ
เอ็นี่ก็แต่งตัวแล้ว
อยากกินหยังอยากเฮ็ดหยัง เข้า YouTube พี่น้อง เอาคือหักกันเนี่ยระวังสร้างกันเด้อเป็ดกาบ
เป็นกลาง
กินเป็ดกาบระวังสร้างกันเด้อข่อยก็นุซื้อก็เบียดสร้างกันเถื่อ คนมันสิสร้างกันให้แม่ก็สร้างกันแบบพี่น้องเอ้ย นุเสียข่อยกินน้ำกันกินข้าวถวยแล้วกันแย่งกันกินโพดนั่งหักกันที่เก่า
หัวบ่แม่งเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดสู่กันกิน
เออ
เพราะว่า มันบ่ฟักเอาลูกเด้มันไข่แล้วมันก็สิดับแหม
อืม อืมเขา
ก็เลยบ่ให้กิน
ก็ได้ว่าเป็นกุศโลบายติ
เออ ก็เลยบอกเป็น
เอาถามอีแม่นี่อีแม่ต้องหู
กินเป็ดกาบ
ผู้เฒ่าก็เลยบอกเป็นอันว่าไม่ได้เฮ็ดสู่กันกิน
พ่ อกับแม่ผู้ใหญ่การนี่ เวลาเพิ่นเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นฟาดข้าวซอยเพิ่น
แต่ว่ามันรู้จักอีหลีเด้พยาบาล
ยามอัน ฟาดข้าวยามเกี่ยวข้าวนะเพิ่นเฮ็ดซอยเพิ่นเพิ่นเอามาสู่ลูกกินเซย
ลงแขกจังซี่บ่
เห็นบ่ลูกเพิ่นแตกซ้ำมะโมก็ไปคนละแกน
เนี่ย
แม่นมันแตกอีหลีพยาบาล
เป็ดแกบเด้บ่เป็ดกาบเด้
เป็ดแก้ว
เป็ดแก้ว
เป็ดแกบแกบเป็ดไข่นะ
เขากินเป็ดสมัยบ้าน
แกบแกบแกบนั่น
เป็ดกาบน่ะเฮากินมันบ่เป็นหยัง
เป็ดกาบมันฟักลูกอยู่เด้อล่ะ มันฟักลูกอยู่
ถ้าเว้าพื้น ถ้าเว้าพื้นไสยโบราณนี่ เขาก็สิว่าอั่นมันบ่ฟักลูกฟักหยังมันสิดับนั่นล่ะก็บ่ให้กิน
ไปก็เด้อ
ฟัง พี่น้อง เอาคำนี้แหละพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดเด้ออหย่าง เป็นอย่างอีกมาใส่อีกแล้วบัดนี้
ไปเกิดดูแล้ว
บ้านเกิด
ตะกี้อัน แม่เอาอันสาวที่ดาวที่กับน้องแม่
เจอกันคลิปหน้าครับผม
มาอยู่เรือน มาอยู่เรือนนำแม่เนาะ มาเฮ็ด อยู่นำกันตะกี้
แล้วสิมาไหลเบิ่งอีกได้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่มาแล้วบัดเดี๋ยวลูกเอาเมียแล้วมาตุ่มมาโฮมกันเด้เพิ่นเอาอันนั้นให้กินไว้
อืม เป็ดแก้ว
ไปคนละทาง อันอ้ายอยากเอามาเฮ็ดโรงสีนำเลาก็มาคราวเดียวเลาก็เซาเลาก็หนีไปเฮ็ดของเลา ผู้น้องชายหล้าคือกันอยากให้มาอยู่บ้านก็บ่มา
บ่เชื่อก็เชื่อเด้เนาะ
เชื่ออยู่ มันเป็นบ่สามัคคีกัน ขนาดเที่ยวเมื่อบ้านจั่งซี้มันสิแว่น้องจั่งง่ายบ่ บ้านน้องอยู่หั่นล่ะบัดมันก็ยังมาแว่หาน้อง
มันสนุก
มือแรงมือแรงอะไรสดพี่น้อง
บ่ตุ่มบ่ตอม